ที่รัก
กันเนี่ย เก่งกว่าคิวเยอะเลยนะ พอได้แล้ว เมื่อกี้เขาคงเห็นแล้วแหละ ว่าเราทำอะไรกันอะ
ถ้าไม่เห็นก็คงตาบอดละ
กัน แกว่าเราทำแบบเนี้ย เขาจะเกลียดเราไหม
ทำขนาดเนี้ย ถ้าไม่โกรธไม่เกลียดก็แปลกละ
อืม ดี ให้เขาเกลียดเราอ่ะดีแล้ว ทุกอย่างมันจะได้จบ
อืม
กัน
ว่า
คืนนี้อยู่เป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
อืม ก็ได้
อุ๊ยน้ำมันกระเด็นใส่อ่ะ น้ำมันกระเด็นอ่ะ
ทำอะไรอยู่เหรอครับที่รัก
คิว
คุณกำลังทำอาหารเช้าให้ผมเหรอครับ
เออฟอง พอดีเราเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เรามีนัดอะเราไปก่อนนะ
มีนัดกับใครอ่ะ
ฟองไม่รู้จัก.